ทุกคนถึงเวลาที่แว่นจะต้องกลับไทยแล้วค่ะ แต่แว่นไม่ได้กลับคนเดียวนะคะ แว่นพาแม่มาด้วย แล้วตอนนี้เราก็กำลังนั่งเรือข้ามฟากไปยังฝั่งไทยบึงกาฬแม่ก็เคยมาไทยหลายรอบนะคะ แต่ว่านานมาแล้วก่อนโควิดนู่นเนี่ยและมาทุกครั้งก็มาเพราะว่าจำเป็นไม่ได้มาแบบมาเที่ยวอะไรตอนนั้นแม่ไม่สบายก็เลยแบบไปรักษาที่ไหนก็ไม่หายก็เลยมารักษาที่ไทยโรงพยาบาลศิริราชก็หายดีแล้วตอนนี้ไปไปมามาตั้งหลายรอบเนี่ยเพราะว่าหมอนี่นัดตลอดแล้วพาสปอร์ตก็จะหมดด้วย
ตอนเนี้ย
และตอนนี้ก็ถึงด่านพรมแดนบึงกาฬแล้วค่ะ เราสแตมป์บัตรสแตมป์อะไรเสร็จแล้วเราก็จะมานั่งตุกๆนะคะ ทุกคนเห็นถุงม้าลายนั่นไหมไม่รู้ว่าแม่ใส่อะไรไปคือหนักมากก็ยกเดินขึ้นมาคือเหนื่อยโฮกๆเลยค่ะก็ถามตุกๆว่าที่ขนส่งมีขนมขายไหมตุกๆบอกว่ามีเราก็เลยไม่ได้ซื้อมาไหนอะขนมไหนอะไม่เห็นมีเลย
แล้ว แว่น
แล้วก็หิวข้าวนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย แล้วตอนนั้นที่แว่นเคยมาไทยนะคะ ทุกคนแว่นก็ใส่ถุงมาลายแบบแล้วก็หนักมากแว่นไม่รู้ว่ามีอะไรนะคะ
นี้แหละ
แม่จริง ๆ แล้วแม่แอบใส่เกลือลงไปค่ะ พอมาถึงกรุงเทพเปิดดูเอ้าเกลือถามแม่แม่บอกว่าเกลือที่ไทยถุงสองบาทเล็ก
โทร
ๆ เองแม่ก็เลยยัดเกลือมาให้บอกแม่ว่าที่ทะเลก็มีถุงใหญ่นะคะแม่เราหิวข้าวมากนะคะ
อยาก เรา
เราก็ทนไม่ไหวเราก็เลยต้องเดินข้ามสะพานไปที่เซเว่นเพราะว่าในรถทัวร์บางทีก็แบบไม่รู้ว่าจะมีอาหารกินไหมไม่รู้ว่าเขาจะแจกขนมให้ไหมแต่ก็แจกละค่ะ
เพราะ
แต่ว่าอาจจะดึกๆอะไรประมาณนี้ ต้องหาอะไรรองท้องกินนะคะ ไม่งั้นเมารถแน่นอน แต่ว่าก่อนขึ้นรถหนึ่งชั่วโมงก็ต้องกินยาแก้วเมารถด้วยค่ะ ไม่กินไม่ได้ค่ะ เมารถทรมานมาก เรียกว่าทรมานที่สุดในชีวิตเลยแล้วก็ต้องจองตั๋วให้แม่นั่งข้างหน้าด้วยแม่ชอบนั่งข้างหน้า
แหละ
แค่นี้ก่อนแบตจะหมด